ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะหนึ่งท่านะคะ วันนี้ prasarita padottanasana นะคะ เป็นท่าง่ายๆนะคะ เราจะพับตัวและเอานิ้วเกี่ยวหัวแม่เท้านะคะ เป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของการทรงตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ แยกเท้าออกให้กว้างนะคะ ประมาณ2ช่วงสะโพกนะคะ ฟุตนะคะ หมุนปลายนิ้วเท้าเข้าหากันค่ะ ส้นเท้าแยกออกจากกันไปทางด้านข้างค่ะ ขาสองข้างยืดเหยียดให้ตึง กระจายน้ำหนัก ไปที่ฝ่าเท้าให้ทั่ว สะโพกไม่แอ่นไปด้านหลัง ไม่รู้ไปด้านหน้านะคะ พยายามให้อยู่ในแนวขนานนะคะ ยืดเปิดอกไปค่ะ มือจับไว้ที่เอวค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออก ดันสะโพกไปด้านหลังแล้วพับตัวลงช้าๆค่ะ เราไม่โค้งหลังนะคะ ยืดสันหลังเยอะๆค่ะ ตาหาจุดโฟกัส ตามองไปที่พื้นประมาณ 45 องศาก็ได้ หรือมองไปจมูกไว้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ฝึกมานานแล้วนะคะ ชูนิ้วกลางเกี่ยวที่หัวแม่เท้า นิ้วหัวแม่เท้านะคะ ชูนิ้วเกี่ยวหัวแม่เท้าซ้าย จากนั้น ถ่ายน้ำหนักไปที่ เท้าด้านหน้านะคะ ไม่เอาส้นเท้าในการรับน้ำหนักนะคะ ยืดสันหลัง ตามองตรงไปค่ะ หายใจออกค่อยๆกางศอกลงด้านข้างแล้วศีรษะ มองลอดไปด้านหลังนะคะ ศีรษะทิ้งดิ่งลงไปค่ะ แล้วค้างไว้ 5 หายใจเข้าให้ลึกๆ หายใจออกให้ยาวๆ 4 ยิ่งกางออก ยิ่งกางศอกออกได้เท่าไหร่ ก็ลำตัวก็จะค่อยๆทิ้งดิ่งลงที่พื้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ คอบ่าไหล่ผ่อนคลายไว้ค่ะ และ 1 ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับมายืดเหยียดสันหลังตามองตรงไป หายใจออกเอามือจับที่เอวเอาไว้ ทรงตัวให้ดีนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาช้าๆ หายใจออกนิ่ง และค่อยๆขยับเท้าสองข้างมาชิดกันด้านหน้าค่ะ และคลายมือค่ะ หลายคนจะเริ่มตึงต้นขา อันนี้คือปกตินะคะ ค่อยๆฝึกไปในทุกๆวันนะคะ แล้วมีเทคนิคให้สำหรับผู้ฝึกใหม่นะคะ ถ้ายังพับตัวไม่ได้ พยายามยืดอกไปด้านหน้า แล้ว ทิ้งน้ำหนักไปที่นิ้วเท้าเยอะๆนะคะ จะสามารถพับตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ